ตั๊กบงกชขอประท้วงโรงเรียนที่จ้างครูปลอม ประสบการณ์ตรงลูกชายเคยโดนอั้นฉี่ห้ามกินน้ำ ยังเป็นประเด็นที่ถูกสังคมวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักสำหรับประเด็นครูที่ใช้ความรุนแรงกับนักเรียนจนผู้ปกครองต้องออกมาร้องขอความยุติธรรมนะครับ ซึ่งหัวอกคนที่มีลูกยิ่งอินกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น และหนึ่งในนั้นก็คือคุณแม่คนเก่งอย่างตั๊กบงกช คุณแม่ของน้องข้าวหอม ที่ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นต่อเรื่องนี้ผ่าน ไอ จี ว่า ขอบอกว่านะครับ ขอประท้วงการที่เอาคนที่ไม่ใช่ครูมาดูแลเด็กและทำร้าย ตนได้ดูคลิปแล้วปวดใจมาก เรื่องนี้รัฐบาลสถาบันการศึกษาควรใส่ใจการศึกษาสถาบันโรงเรียนทุกหนแห่ง ถึงเป็นครูก็มีครูบางท่านโรคจิตแกล้งเด็กให้อดน้ำไม่ให้เข้าห้องน้ำ และลูกของตนเคยโดนแบบนี้ เคยโดนให้อั้นปัสสาวะและไม่ให้ดื่มน้ำทั้งที่ขอแล้ว และแอบสั่งไม่ให้บอกแม่กรอกข้อมูลใส่หัวเด็กว่าเดี๋ยวแม่จะมาทำร้ายครู ยังมีครูโรคจิตเหล่านี้อยู่ในสถาบันโรงเรียนที่มีชื่อเสียง ซึ่งตนอยากให้ช่วยตรวจสอบ อย่าให้เรื่องนี้ผ่านไปเลย แล้วก็ติดแฮชแท็กนะครับ ครูบางคนจบครุศาสตร์แต่ไม่ชอบเด็กก็เยอะ แค่อยากสอนแต่ไม่มีความรัก แล้วก็แฮชแท็กนะครับ อย่าปล่อยให้แย่กว่านี้เลย แล้วก็แฮชแท็กโรงเรียนปีศาจ และนี่คือโพสต์ล่าสุดของตั๊กบงกช โพสต์ความรู้สึกผ่าน ไอ จี ของคนเป็นแม่ และลูกตัวเองก็เคยถูกกระทำแบบนี้ มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตกัน